สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาดู receiver Onkyo นะครับ ตัวนี้เป็น Onkyo รุ่น RZ710 ตัวนี้มีอาการสั่งงานไม่ได้ สั่งอะไรไม่ได้เลยนะครับ หมุน volume ก็ไม่ได้ ฟังก์ชันก็จะรวน นะฮะจะกด อีกอย่างหนึ่งขึ้นอีกอย่างหนึ่ง อาการแบบนี้คือ เป็นที่หน้า display ก็ได้ เพราะว่า ตัว Onkyo นี้บอร์ด บางทีอยู่ที่ความชื้นมากๆก็จะบอร์ดก็จะมีปัญหา นะครับแล้วเราจะมาแกะดูนะครับช่วงนี้ ผมก็ไม่ได้ทำคลิปก็ติดงานซ่อมเครื่องเลยไม่ได้ มาทำคลิปแล้วก็ออกตรวจ สินค้า นะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาแต่ก็ยังซ่อมอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ปรึกษาได้ โทรปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็มา ดูแกะดูสภาพข้างในก่อนนะครับว่า ข้างในด้านในเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะมาแกะดูแต่ว่า อาจจะ ตัดเสียงนะครับเพราะว่าจะมีเสียงรบกวนเรื่องเพลง เรื่องเสียงเพลงนี่ ที่ช่าง อีกคนเขาจะเปิด test ห้องเปิด test อยู่นะครับแล้วก็เวลาลงคลิป จะติดลิขสิทธิ์นะครับผมก็เลย ไม่ค่อยได้ อธิบายมากเท่าไหร่ก็ส่วนมากก็ ให้โทรปรึกษานะครับ ก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแกะฝา ดูสภาพภายในเครื่องครับ